ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Channel คนเก่าคนเดิมนะครับผมเมื่อนี้กะหัวตะหอดบ้านพี่น้องเอ้ยมาหอดบ้านมื้อเช้านี่เวลาประมาณ7 โมงเช้า8 โมงเช้านะครับผมวันนี้ก็ มาดูออฟฟิศเพราะว่าสั่งช่างเขาต่อเติมไว้นะครับผมก็เนี่ยเพิ่งมาเห็นเพราะว่าสั่งเขาไว้ ว่าให้เขาต่อเติมออกมาข้างๆมองนี่เอาไว้ถ้าจอดรถจอดหยังไงมันนมพี่น้องอันนี้ก็ปูดอกไม้ก็สั่งเพิ่นปูดอกไม้พี่น้องเนี่ย ปลูกผักสวนครัวรัวกินได้งามบ่พี่น้องเนี่ย มีแต่ดอกไม้ สวยๆสั่งเพิ่นต่อเติมอัน ฟังนี่เป็นเทิบออกมาพี่น้องเทิบจอดรถนะ <laughs> เป็นเทิบเทิบ in English about เทิบ yeah เป็นเทิบออกมาแล้วก็จอดรถได้พี่น้องนะครับผมกับ ข้างหน้ากันสิต่อขึ้นมานั่พี่น้อง ตอนนี้ฮู้บ่ว่า ออฟฟิศข่อยคือรีสอร์ทแล้วเพราะว่าอย่างก็ตีห้องพนักงานออฟฟิศข่อยนี่พี่น้องพวกเนี้ย อยู่เรียงกันหนึ่งสองสาม เหมือนที่แบบว่าบ้านคนงานแหละตอนนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นห้องของคุณแคทมี นี่นะครับว่าสบาย ในผู้นี้ ของคุณแคทมี
<laughs> ยอดถุงดำ
ไม่ว่าถุงดำคืออะไรคะ ห้องคุณแคทมีพี่น้องห้องคุณแคทมี อันนี้ห้องเก็บสินค้า ห้องเก็บสินค้าห้องนี้ ไปต่อเติมออกมาพี่น้อง กาเพิ่งเห็นแต่ก็โอเคอยู่กับเขากันอยู่ ก็ดูดีดูได้อยู่ อันนี้ก็ต่อออกมาเพราะว่าการฝนมันสาดไงย่านฝนมันสาดก็เลยต่อบางสี่ย่านฝนมันสาดก็ไปข้างในก็ได้อยู่นะตุ้ยเนาะ
ใช่ครับ
เออ อันนี้ก็เป็นอีกที่ทำอีกต่ออีกแล้ว อันนี้คือต่ออีกแล้วพี่น้องต่อสองห้องเป็นห้อง เป็นห้อง เขาเรียกว่าห้องเก็บสินค้า เก็บพวกรักษาสินค้าแบบพวกสินค้าครีมพวกอะไรที่แบบว่ารักษาอุณหภูมิมาสิพี่น้องเราเห็นมาดีไซน์ออกมาเห็นแบบว่า มีแบบว่าเป็นห้องเย็นห้องสำหรับเก็บครีมนะครับผมมีปล่องระบายอากาศแล้วก็มีเครื่องนี่นั่นดูตอนนี้กำลังทำอยู่ก่อสร้างอยู่พี่น้อง เออ กำลังก่อสร้างอยู่สองห้องสองห้องเอาไว้เก็บยัดสินค้าอย่างเดียวไม่ใช่ห้องนอนนะ แต่ก่อนมันนี่เป็นโรงจอดรถทีเนี้ย เอาไปเอามากกับไม่มีหมองเติมพี่น้องก็เติมไปที่ทั่วแดน เบิ้งเนี่ยย่าวไปแล้วว่าแม่น อีหยังเขาเอินของแถวบ่อยู่หน้าบัตร
ห้องแถวเลย
ที่ว่าอันเขาไปเซาแม่ซุ้มอันงานสาวโรงงานเขามักเซา
ห้องแถว
อยู่ตรงสีนะ ถ้ามีห้องไหนตัวเนี่ยคือเมียเลยดิ อันนี้คือเหลือช่องเดียวที่เอาไว้จอดรถเหลือช่องเดียว ฝั่งนี้ก็เติมมาอีก ออฟฟิศที่ทำงานของคุณพ่อเนี่ย เติมมา เติมไว้เห็นไหม บ้านไงเป็นบรรยากาศ เผาถ่าน ถ้าคุณอยากเผาไม่อยากเผาถ่าน คุณอย่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะนะ อันนี้พ่อใหญ่เรานะครับพ่อใหญ่เราสวัสดีแน่สวัสดีแฟนคลับแน่ <laughs> อันนี้เพิ่นก็จะมาที่นี่ทุกวันนะครับผมทำปลูกผักปลูกหญ้าของบ้านเราบรรยากาศกลาง6 โมงแลงพี่น้อง6 โมงแลงเห็นบ่ดีบ่เกียงเก่าดีบ่งามบ่ข้างหลังนี่ก็จะต่อมาอีกจะต่อเป็นหลังคาออกมาอีกพี่น้องต่อมาหอดพี่ต่อหมดเลยนะตุ้ยข้างหลังนี่คือจะต่อออกมาหมดเลย
บังไว้
เมียให้มันหอดพี่เลยหอดพี่
ให้มันเป็นร่ม
เอาแบบที่บ่ดีบ่
ฮะ
แบบโอ้
สรุปลงสิบ่
แบบหลังคาสำเร็จเลย
บัวเพิ่นอยากได้หยังสั่นบ่สั่นมันจังอันเพิ่นว่าฝนมันจังบ่สาดเข้าไปใส่กระจกกันนะกับมันบ่แดดนำบ่สั่น
เออ
เนี่ยมันก็จะยาวออกมาพี่น้องพี่ว่าบรรยากาศดีนะนี่ไม่ได้มาอยู่ออฟฟิศนะนานแล้วนะเนี่ยหลายสัปดาห์แล้วไม่ค่อยได้มีเวลาเลยไปเข้ามาปะ
ธนโชติ
เราชวนเข้ามาว่าไงแม่เดี๋ยวให้น้องโจเตรียมให้เลยเครื่องอะไรมีอะไรบ้างโอเคแม่ได้เลยจ้าที่ผืนนี้ก็บอกเก่าคือใหม่เนาะบอกใหม่คือเก่าบอกเก่าคือใหม่พี่น้องเออกันนั่นแหละกระสร้างกับแปลงไว้สมัยอันไม่เที่ยวแล้วท่านอยู่กับขวาเพื่อนบ้านนี่ให้อยากได้มองนี่อยากสร้างอยากแปลงอยากสร้างอยากแปลงให้คนเห็นว่าเนี่ยเรามาสร้างมาแปลงนะมาสร้างมาแปลงไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูว่าเนี่ยพอมันกับสร้างก็คือกันแม่นมันมีแต่แม่มันสร้างนี่พอมันกับสร้างทั้งพ่อทั้งแม่สร้างซอยกันคู่กันไปอันนี้สิให้เบิ่งมองเขาจะปลูกดอกไม้เรื่องปลูกดอกไม้หน้าบ้านทางเข้าออฟฟิศออฟฟิศฟิศแปลว่าป่าออฟป่าต่อไปเลยพี่น้องเอ้ยต่อไปเลยบุ้ยหมองต่อแล้วพี่น้องเอ้ยเบิร์ดหมองต่อแล้วยี่หลีตอนนี้หมดที่ต่อแล้วหมดที่ต่อแล้วจริงๆจักสิไปต่อหมองใดอันนี้ก็ปลูกดอกไม้หนาออฟฟิศทางเขาเป็นดอกดาวเรืองรุ่งเรืองปลูกดาวเรืองรุ่งเรืองเป็นโง่เฮงเนี่ยเห็นไหมนี่ทางเข้าเนี่ยทางเข้าจะมีดอกดาวเรืองเพราะว่าอะไรเราคิดว่าตั้งแต่ทางเข้ามาจนถึงข้างในเนี่ยดอกดาวเรืองเห็นไหมตั้งแต่เข้ามาก็เรืองราวมันเป็นเส้นเป็นสายแล้วเห็นไหมก็จะราวก็จะเป็นแบบว่ารุ่งเรืองมันดอกดาวเรืองเนาะนี่จ้าออฟฟิศ เป็นอย่างคือสร้างหลายหมอง แฟนคลับถามมาเป็นอย่างคือเฮ็ดหลายหมองแท้จ้า เออคือเฮ็ดหลายหมองแท้พี่น้องเขาบอกซื้อซะทำไว้นะครับผมทำไว้เราแก่เฒ่ามาเราก็มีที่อยู่ที่อาศัย อุดรก็มีสร้างไว้กำลังเสร็จขอนแก่นก็มีขอนแก่นมีเป็นอย่างคือสร้างหลายหลัง เพราะว่าอย่างเพราะว่า เราแก่เฒ่ามาเราไม่รู้ว่าอาชีพของเรานี่ สิมั่นคงบ่ นะครับผมอาชีพเฮาสิมั่นคงบ่เฮาบ่รู้ใครก็เฮาเอาเงินเก็บไว้ซื้อใส่ไปมือซื้อเฮาสร้างถิ่มไว้เฒ่ามาคันเฮามีเฮาก็ยังเก็บไว้เป็นมูลเป็นมั่งกันบ่ถ้าเกิดถ้าแก่มาเรามีแล้วก็เก็บไว้เป็นมูลเป็นมั่งเป็นสมบัติ ถ้าเกิดแก่มาเราไม่มีเราก็สามารถขายได้ที่ดินมีเงินกับฟ้าวซื้อไว้ที่ดินที่ดอนมีเงินซื้อทิ้งไว้เลยนะครับผมแก่มามีก็เก็บเป็นสมบัติ ไม่มีก็ขายกินจบ safety ไว้ร่างกายชีวิตตัวเองพี่น้อง ปลูกดอกดาวเรืองแล้วก็ หลายดอกอยู่พี่น้อง หลายดอกอยู่นะ ทางเข้าออฟฟิศทางเข้าออฟฟิศก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำรั้วเนาะจะตุยเนาะ ตัวนี้เป็นรั้วดีกว่า
เฮ็ดเป็นรั้วขึ้นบ่
หรือว่าตรงนั้นข้างในดีกว่าวะ เป็นประตูหัวแบบแบบนี้ไหม สูตร
ทางในดีกว่าผมว่า
ให้มันสูตรแบบนั้นเนาะ
เฮ็ดทางในดีกว่า
เนาะ มองเนี่ยมันไม่มีหมองสูตรนี่มันง่าย
มันใกล้หนทางพู้น
เอ๊ะบางอัน แล้วก็ให้มันสูตรเข้าไปฟังกันเนาะ
แม่นครับ
บ๊ายบายให้มันปิดไว้มันเป็นสิแม่ซึบ
ปิดลายข้าง
เออ เพราะว่าสิเฮ็ดหัว ดอกไม้หน้าบ้าน อัปเดตดอกไม้หน้าบ้านนั้นก็จะปลูก แบบนี้พี่น้อง สีหลากหลายสีสัน ปลูกอ้อมหน้าบ้าน สร้างบรรยากาศสร้างงูเห่งสร้างความสวยงามให้ชีวิต น้ำหัวน้ำห้อยไฟ เฮ็ดไว้สร้างไว้แปลงไว้แล้วมันดีแล้ว เพราะว่าเฒ่ามา ไม่มีใครรู้นะครับว่าคุณแก่มาคุณเฒ่ามาใครจะมาจ้างคุณใครจะมาชื่นชมคุณใครจะมารักคุณอีกอายุคุณ40 50คุณเฒ่ามา อาจวันหนึ่งอาจไม่มีใครจ้างคุณแล้วเพราะฉะนั้นแล้วคุณมีคุณสร้างคุณแปลงไว้แล้วมันดีแล้วดีกว่าเอาเก็บเงินไว้ธนาคารเฉยๆสร้างแปลงไว้ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้กินยามเฒ่าส่วนหนึ่งก็แปลงไว้เฒ่ามาบ่มีเงินก็นั่นล่ะคันมีก็เก็บไว้เป็นมูลบ่ไว้ซื้อเฮาต้องป้องกันเราเฮาไว้ปลอดภัยรุ่งเรืองตลอดไป เหม็นขี้ไก่ปะ ไม่เหม็นหยัง
เหม็นขี้ไก่แล้วขี้ไก่เอามาใส่อั่นดอกไม้ครับต้นไม้
แต่มันไม่ได้ดอกงามๆเพื่อ เห็นบ่ล่ะก๋วยจั๊บก็ได้ เออกินรวด <laughs> ตามแค่สามี สีผ้าเพิ่น รถตู้ไปบ้านได้ออกงานออกได้หลังงานหนึ่งนั่งดีประตูขี่มา
ดีครับ
เป็นไงดิ้งไหม
โอ้นอนหลับสบายแล้ว
เออได้เหยียดข่าวบ่
เหยียดวะครับ
มีฮัดเบาะนวดผุนเด้
แต่ว่าผมบ่ทันลองกดเบิ่งอยู่อั่นเบาะนวด
เอาเธอนางเหรอเธอแตกต่างบ่
ผมรู้สึกว่ามันนั่งเวลาเรานอนมันนอนแบบ
สบาย
นอนสบายเลยไหม
ข้างหลังก็ยิ่งสบายตรงอันที่ว่าหลังจาก VIP อะ
ครับ
เออ บ่มีคนอยู่เพราะว่ามื้อนี้อันเขาเจ้าไปอันขอนแก่นแต่ว่าก็มีอยู่ส่วนหนึ่งพี่น้อง อยู่ส่วนหนึ่งอยู่ส่วนหนึ่งก็มีทีมงานประมาณ10ยังไม่อยู่ก็เป็น10คนอยู่นะเออยังไม่อยู่นั่นนี่อันนี้คือยังไม่อยู่ แต่ว่ายังอยู่เนี่ยก็เป็น50 40ไปเท่านั้นแหละพี่น้อง รถก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่าช่วงนี้กับ ไปงานเบิดนะครับผมรถคุณพ่อรถคุณแม่ อันนี้รถคุณแม่ คุณแม่ซื้อตอนที่แบบกับคุณพ่อแบบว่าตอนนั้นเขาซื้อแบบว่าตอนคบกันใหม่เนาะเพื่อนก็ถามว่าเอาสีหยังสีหยังตอนแรกเพื่อนจะเอาสีขาวเพื่อนก็เลยเลือกสีนี่ มาเดี๋ยวคุณพ่อกลับมาจากเมืองนอก กลับมาจากเมืองนอกพี่น้อง ตอนนั้นกับ2 ปีก่อน มีเงินอยู่ บ่หลายกระดาวออกมาขั้นนี้ ขั้นนี้ก็ได้2 ปีก่อน มันหลายขั้นหลายสิขายทีมาละพี่น้องมันขี่ประวัติเอาไว้ ผุ่นป้ายแดงกับผุ่นน่ะบางคนก็ถามว่าป้ายแดงอะไรสองอะไรน่ะ สองยัง
2572
2572 2572ใครอยากซื้อก็ซื้อ ไม่อยากซื้อก็เก็บกันไว้ในกระเป๋า เอาไว้ แต่ว่าฟังนี่ก็เฮ็ดห้องได้อีเดตุยเสือบอล
ได้ครับนี่
เฮ็ดคู่กันนี่
ข้างนี่
เนาะ
หรือว่าเราเฮ็ดไอ้ทางในพุ่นไหมครับหม้องต้นไม้ข้างต้นบักม่วงนะ
เฮ็ดเองสิบ่รึกสิบ่
แม่นครับ
หันหน้ามาสิบ่
หันทางหน้า
เอาอีกแล้วบ่ เฮ็ดมานี่สองห้องก็พอแล้วเราก็ปิดประตูบ่ให้คนเข้าเลย มันบ่คันบางอันมีประโยชน์หยังรถเข้าบ่ได้อยู่แล้วมันบ่
เฮ็ดกำแพงต่อกันโลดแหล้ว
กะเฮ็ดคือหยังสิหันหน้าหากัน ห้องห้องไปเลย
ทางเขานั้นเราบ่ได้เที่ยวอยู่แล้วแหมเราเที่ยวทางนี้
แล้ว
ได้สองห้องใหญ่พุ่นเดะนั่น
แม่กับลูกบ้านตื่นพี่น้องแม่กับลูกแม่ทันตื่นเลย ก็อยู่จังซี่พี่น้องก็เงียบจังซี่ล่ะอยู่อุดรกับบ้านแล้วอยู่อุดรกะ เดือนหน้าเสร็จ เดือนหน้าเสร็จ100 ตารางวาอุดรสร้าง100 ตารางวาพอได้อยู่พอได้เศร้า พอได้ว่าเออมีมูลมังพอได้ว่า มีมูลมังอยู่อุดรบ้าง อยู่ขอนแก่นบ้างเก็บไว้สั่งไว้บ่มีมากกับเจ้านั่นพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีอยู่ดอกคนเฮาบอกไปซื้อป้องกันไว้ จังที่แล้ว
11ครับ
เออเอาละพี่น้องโดนแล้วข่อยมาอัปเดตสักนิดละพี่น้องว่าข่อยมีอหย่างแน่มือนี่นะครับผมเดี๋ยวมือแรงข่อยสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บหมูเจ้าเบิงข่อยมาแต่งงานนะครับผมรักนาจุบจุบ ลงคลิปซุมือละพี่น้อง ลงคลิปทุกวันอัปเดตทุกวันนะครับผมแต่ว่า ก็รอติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็มาให้ดูแบบนี้อัปเดต รายวัน เดี๋ยวเพื่อนจะคิดฮอดเด้อจ้าสวัสดีจ้า